สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่3พี่น้องที่รักครับในปีนี้2025เนี่ยเราเป็นปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้า ซึ่งทำให้ขณะนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง แผ่นดินของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ประจำปีของเราคือกิจการบทที่20ข้อ25สอดคล้องกับ2025พี่น้องที่รักครับ55เป็น25พระเจ้าได้เปิดเผยสำแดงกับผม ว่าปีนี้เนี่ยเลข5เป็นเลขแห่งพระคุณพี่น้องจะเห็นพระคุณ2เท่า เลข5เป็นเลขแห่งความโปรดปรานพี่น้องจะเห็นความโปรดปราน2เท่าเลข5เป็นเลขแห่งเสียงหัวเราะเนื่องจากเห็นพระคุณและพระพรพี่น้องจะหัวเราะมากกว่าเดิม2เท่าเร็วกว่าเดิม2เท่า พี่น้องที่รักครับวันนี้หัวข้อที่เรากำลังจะเรียนก็คือแผ่นดินของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลา พี่น้องสังเกตว่าเมื่อพระเยซูสอนอัครทูตเมื่อเทศเมื่อพระองค์พูดกับประชาชนหัวข้อที่พระองค์สอนคือแผ่นดินของพระเจ้าหลังจากที่พระองค์ตายแล้วฟื้นหัวข้อที่พระองค์พูดกับพวกอัครทูตคือแผ่นดินของพระเจ้าเมื่อพระองค์ส่งอัครทูต12คนออกไปประกาศสิ่งที่พวกเขาให้ออกไปประกาศคือแผ่นดินของพระเจ้าเมื่อพระองค์ส่งพวกสาวก72คนให้ออกไปประกาศสิ่งที่พระองค์สั่งให้พวกเขาออกไปประกาศคือแผ่นดินของพระเจ้านี่เป็นสาเหตุที่เราต้องเน้นเพราะว่าพระเยซูเน้นเอาล่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันในลูกาบทที่14ข้อ15ถึง18แต่ก่อนที่เราจะ ดำดิ่งไปที่พระคำผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน พ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าครับขอใช้เวลานี้เรียนพระคำขอใช้เวลานี้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจด้วยพระคำขอพ่อทำภารกิจกับเราด้วยพระคำขอพระวิญญาณเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระไม่ว่าพี่น้องเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้อยู่ในพระราชกิจที่สำเร็จแล้วมีพระคุณในเรื่องเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นเป็นพระพรในฝ่ายวิญญาณเราป่าวประกาศถึงการที่พระวิญญาณของพระเจ้าจะมีเสรีภาพที่จะเคลื่อนที่จะปลดปล่อยจะไม่มีใครเลยครับที่ขาดจากพระพรแต่ทุกคนจะก้าวไปข้างหน้าก้าวขึ้นสูงโอเคจะมีการทะลุทะลวงพระเจ้าจะได้รับเกียรติเราป่าวประกาศสิ่งนี้ในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันดูข้างบนนะครับ หัวข้อข้างบนทางขวาเนี่ยก็คือว่า แผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลา แล้วก็ถ้าพี่น้องดูข้อพระคัมภีร์ที่อยู่ข้างบนตัวขาวๆนั่นนะนั่นเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราเรียนผ่านมาแล้วพี่น้องสามารถ ไปค้นดูคลิปก่อนหน้านี้ซึ่งผมสอนเอาล่ะเรามาดูกันในลูกาบทที่14ครับ ในข้อ15บอกว่า คนหนึ่งที่ร่วมนั่งรับประทานเมื่อได้ยินคำเหล่านั้นคำเหล่านั้นก็คือสิ่งที่พระเยซูตรัสก่อนหน้านี้ซึ่งพูดถึงว่าขณะที่ได้รับเชิญไปนั้นจงเชิญคนที่ไม่มีสิทธิ์เลี้ยงกลับ โอเคพวกคนยากจนต่างๆอย่าไปเชิญคนรวยโอเคให้เชิญคนที่ไม่มีสิทธิ์เลี้ยงกลับแล้วก็อาจจะได้รับบำเหน็จตอนที่คนชอบธรรมฟื้นจากความตายโอเคฉะนั้นเมื่อคนนี้ได้ยินอย่างนี้ โอเคเขาจึงทูลพระองค์ว่าผู้ที่จะได้รับประทานอาหารในแผ่นดินของพระเจ้าก็เป็นสุข เขาบอกว่าผู้ที่จะได้รับประทานอาหารในแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเป็นสุขซึ่งหมายถึงเป็นสุขเป็นหมายถึงได้รับพระพร ดูพระองค์ตอบสนองยังไงข้อ16พระองค์ตรัสกับเขาว่า มีคนหนึ่ง จัดงานเลี้ยงใหญ่และเชิญแขกไว้จำนวนมากโอเคอ๋อขอโทษมันตกกอไก่นะก็คือคนหนึ่งจัดงานเลี้ยงใหญ่เชิญแขกจำนวนมากข้อ17เมื่อถึงเวลางานเลี้ยงเขาก็ใช้บ่าวไปบอกพวกที่ได้รับเชิญไว้แล้วว่าเชิญมาเถิดเพราะสิ่งสารพัดเตรียมไว้พร้อมแล้วก็คือไปเชิญเลยทุกอย่างเตรียมข้อ18พวกนั้นต่างก็ขอตัวโอเคเนื่องจาก ที่ไม่พอผมละเอาไว้ก็คือเขาขอตัวแหละบางคนบอกว่าเพิ่งซื้อนามาไม่มีเวลาต้องไปดูนาบางคนบอกเพิ่งซื้อวัวมาไม่มีเวลาต้องไปดูวัวบางคนบอกว่าเพิ่งแต่งงานไม่มีเวลาต้องใช้เวลากับภรรยาฉะนั้นพี่น้องที่รักจำไว้ว่าเรื่องหนึ่ง โอเคขณะที่เรากำลังออกไปเชิญชวนคนเพื่อจะเข้ามาสู่แผ่นดินของพระเจ้านั้น หลายครั้งพวกเขาจะมีข้อแก้ตัวครับมีข้อแก้ตัวต่างๆนานาด้วยแล้วบางครั้งก็ดูฟังขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่ผมหนุนใจเราคือขณะที่เราพยายามป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าอย่าท้อใจง่าย โอเคอย่าเพียงแต่ คนเขาปฏิเสธนิดนึงก็เลิกไม่ท้อใจน้อยไม่ครับอย่าท้อใจให้รู้ไว้ว่าขณะที่เรากำลังป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้า โอเคในฐานะที่เราเนี่ยจะได้รับประทาน อาหารในแผ่นดินของพระเจ้าในฐานะผู้เชื่อเนี่ยขณะที่เราออกไปเชิญชวนคนอื่นเนี่ยโอเคในที่นี้ก็คือบ่าวที่นายใช้ไปแหละโอเคหลายครั้งก็เราก็จะพบว่าคนเหล่านั้นก็จะมีข้อแก้ตัวโอเค ขอตัวก่อนอย่าท้อใจให้รู้ว่านี่เป็นเรื่องปกติแล้วก็ <laughs> อย่าเพิ่งสลัดผงขี้ดินโอเคแต่ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้ปฏิเสธชัดเจนถึงขั้นที่จะแบบ ขั้นที่แบบกดขี่ข่มเหงไล่เราออกไปเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่เห็นความสำคัญเขายังไม่เข้าใจให้อดทนให้อธิษฐานต่อไปแล้วก็บางครั้งมันจะมีเวลาที่เขาเหมาะโดยว่าเวลาที่พวกเขามีปัญหาคนเราเวลามีความสุขดีบางทีก็ไม่ได้อยากจะฟังโอเค พี่กองเข้าใจไหมทางแก้ที่มาในเวลาที่ไม่มีปัญหามันดูเหมือนไม่ค่อยจำเป็นฉะนั้นจงจำไว้ว่าในฐานะที่พวกเราเนี่ยจะได้รับประทานอาหารในแผ่นดินของพระเจ้าเพราะเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นคนที่เป็นสุขเป็นคนที่ได้รับพระพร โอเคจงอย่าท้อใจขณะที่เราถูกส่งไปเชิญชวนคนเมื่อคนพากันขอตัวมีข้อแก้ตัวอย่าเพิ่งท้อใจ โอเคให้อดทนอธิษฐานแล้วก็ทำต่อไปแล้วบางครั้งเนี่ยก่อนที่เราจะเล่าคำพยานเพื่อจะนำไปสู่การประกาศแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตผมเรียนรู้เรื่องนี้จากยิงไข่โอเค ผู้ที่คิดค้น กระแสการตั้งคริสตจักรที่ประเทศไทยก็กำลังใช้อยู่ฉะนั้นพี่น้องที่รักอย่าลืมขณะที่ป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าเมื่อเราเชื่อในพระเจ้านั้นเราจะได้รับประทานอาหารในแผ่นดินของพระเจ้าเราเป็นสุขเราได้รับพระพร แต่ขณะที่เราออกไปเชิญชวนคนอื่นหลายครั้งก็จะพากันขอตัวมีเหตุผลต่างๆนานาอย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งสลัดผงขี้ดินอธิษฐานจนถึงเวลาของพวกเขาขอบคุณพระเจ้าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้ายล่างพี่น้องเห็นยัง Love Thailand 111แปลตามตัวก็คือรักประเทศไทย111พี่น้องเห็นยัง111โอเคก็คือรวมกันก็เป็น3ก็คืออีก3ปีครับจะถึงปี2028โอเคมีความสำคัญยังไงปี2028เนี่ยมีความสำคัญคือ ครบรอบ 200 ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทย เราถึงตั้งเป้าหมายรักประเทศไทย111ซึ่งหมายถึงมีผู้เชื่อ1ล้านคนตอนนี้เรามีผู้เชื่อ 5-6 แสนให้เราทวีคูณ2ครับมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ 10,000 คน3ก็คือมีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลผู้รับใช้1คนดูแล1คริสตจักรมีสมาชิกประมาณ100เราจะจบลงด้วยการมีผู้เชื่อ1ล้านคนในปี 2028 ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นจริงได้ทางคณิตศาสตร์ธรรมดาเมื่อผู้เชื่อทั้งหมดใช้เวลา3ปีในการทวีคูณจริงๆมันเร็วกว่านั้นนะครับแล้วถามว่าเราจะทวีคูณยังไงก็โดยการออกไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้าไม่ท้อใจเมื่อคนขอตัวมีข้อแก้ตัวอย่าเพิ่งท้อใจโอเคให้ถือว่าการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งจริงๆก็คือการป่าวประกาศข่าวประเสริฐซึ่งจริงๆก็คือการป่าวประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นพันธกิจเป็นอาภะเป็นพันธกิจในชีวิตของเราพี่น้องอย่าลืมนะให้ผมบอกสรุปให้เราฟังสั้นๆถามว่าทำไมการประกาศข่าวประเสริฐคือการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าคือการประกาศข่าวประเสริฐเพราะข่าวร้ายก็คือโลกนี้อยู่ภายใต้การครอบครองของมารพระเยซูเรียกมารว่าเจ้าโลกเนื่องจาก มนุษย์คู่แรกอาดัมคนแรกได้เชื่อฟังมารแล้วสิทธิอำนาจไปมอบไว้กับมันแต่อาดัมคนสุดท้ายก็คือพระเยซูคริสต์ ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็จนกระทั่งถึงความมรณาตายถูกฝังโอเคแล้วก็ลงไปที่นรกกระชากสิทธิอำนาจคืนมา แล้วพระองค์ได้อยู่กับเราโดยสิทธิอำนาจนั้นนั่นเป็นสาเหตุที่เมื่อเราออกไปนั้นเราจะถอนป้ายสำนักมารโอเคในขณะที่มารทำให้คนป่วยเราจะทำให้คนหายโรคขณะที่มารทำให้ผีเข้าเราจะขับมันออกโอเคแล้วก็เราพาคนเชื่อในพระเยซูคริสต์เพื่อคนเหล่านั้นจะได้รับชีวิตนิรันดร์และมีโอกาสที่จะรับประทานอาหารในแผ่นดินของพระเจ้าได้รับพระพร อาเมนฉะนั้นจงจำไว้ปัจจุบันนี้สิ่งที่เรามีคือข่าวดีก็คือพระเจ้าทรงครอบครองครับ เอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราทำสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากพระเยซูบอกว่าจงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงเราซึ่งแน่นอน พระองค์คงไม่คาดหวังว่าเราจะระลึกถึงพระองค์แค่เดือนละครั้งบางคนก็อาจจะบอกว่าเราสามารถระลึกถึงพระองค์โดยการอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานนมัสการก็ใช่แต่นั้นไม่ใช่สิ่งที่พระเยซูเรียกร้องหรือร้องขอสิ่งที่พระองค์บอกก็คือว่าให้ทำอย่างนี้เป็นที่ระลึกถึงพระองค์พี่น้องที่รักครับพระกายของพระเยซูคริสต์เนี่ยแตกหักเพื่อเราหายดี ฉะนั้นพี่น้องที่รักผมป่าวประกาศว่าทุกคนที่ได้ยินเสียงของผมทำมือแตะหน้าจอหรือไม่โอเครับมหาสนิทฟังคำสอนคุณหายโรคไม่ว่าคุณจะรู้ว่าคุณเป็นหรือไม่โรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดจากเชื้อโรคจากกรรมพันธุ์จากอาหารจากอุบัติเหตุโอเคหรือว่าจากวัคซีนทั้งหมดจงออกไปแล้วป่าวประกาศว่าพระเยซูได้ถูกเฆี่ยนพระองค์ได้เจ็บเพื่อให้เราหายดีพระองค์ได้เจ็บแทนไปแล้วแล้วป่าวประกาศว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูคริสต์เราทั้งหลายได้รับการรักษาหายโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดจงออกไปไม่ว่าจะมีต้นเหตุจากอะไรไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรเราสั่งให้หายและเป็นปกติพระคำของพระเจ้าบอกว่าคำอธิษฐานด้วยความเชื่อจะช่วยให้ผู้ป่วยรอดชีวิตและองค์พระเจ้าจะให้เขาลุกขึ้นฉะนั้นเราป่าวประกาศว่าผู้ป่วยติดเตียงลุกขึ้นโอเคคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายโคม่าหายเป็นปกติทุกประการแล้วปลดปล่อยทุกอย่างที่จำเป็นทูตสวรรค์พระวิญญาณของพระเจ้าในการเคลื่อนไหวที่ทำให้เกิดการหายโรคทุกประการเราป่าวประกาศสิ่งนี้ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พี่น้องที่รักครับพระคริสต์พูดสิ่งดีเพื่อเรา พระโลหิตพูดอะไรพระโลหิตพูดถึงการที่ เราทั้งหลายได้รับการยกโทษบาปโอเคทุกอย่างทุกชนิดตราบใดก็ตาม ที่เราเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังและเป็นขึ้น บาปทั้งหมดของเราทุกอย่างทุกชนิดได้รับการยกเรารอดแล้วจงมั่นใจในความรอดและมั่นคงในความเชื่อ โอเคจงป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าจงมั่นใจในการรักษาโรคด้วยเช่นเดียวกันกับที่พระเยซูจัดการกับบาปของเราโดยการตายถูกฝังและเป็นขึ้นพระเยซูจัดการกับโรคภัยไข้เจ็บของเราทุกอย่างทุกชนิด โดยการถูกเฆี่ยนนั้นนี่เป็นสาเหตุที่เปโตรบอกว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงไม่ใช่จะจึงแปลว่าหายแล้วฉะนั้นผมป่าวประกาศว่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดหายตาบอดหูหนวกหายโอเคเป็นใบ้หาย เป็นมะเร็งกล้ามเนื้ออ่อนแรงหายในนามพระเยซูเราป่าวประกาศถึง Creative Miracle สิ่งต่างๆที่อยู่ในร่างกายเราที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าเราสั่งให้หลุดออกโอเคให้ทุกอย่างเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระในนามพระเยซูคริสต์ขอพระวิญญาณของพระเจ้าทำสิ่งนี้ในนามพระเยซูคริสต์จงหายและเป็นปกติพี่น้องที่รักครับสำรวจครับ แล้วเมื่อคุณพบว่าคุณหายแล้วเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปว่าคุณเคยเป็นอะไร โอเค ลองจัดเวลาทุกวันสัก10 วันมาฟังแล้วเห็นตัวเองเข้าใจพระคัมภีร์มากขึ้น โอเคเห็นสุขภาพดีขึ้นเห็นการอัศจรรย์ในชีวิตพี่น้องที่รักครับถ้าได้รับพระพรกดแชร์ต่อไปให้หัวใจรวมทั้งถ้าคุณมีคู่สมรสหรือมีคนที่คุณดูแลโอเคถ้าคุณได้รับพระพรทำไมไม่นัดดูด้วยกันหรือแม้กระทั่งส่งลิงก์โอเคหรือว่าแชร์กันทางGoogle Meet หรือว่า Zoom ดูด้วยกันโอเครับมหาสนิทด้วยกันแล้วก็อภิปรายกันโอเคพี่น้องที่รักครับถ้าคุณได้รับพระพรเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปผมป่าวประกาศว่าสิ่งดีกำลังมาถึงคุณพระคุณ2เท่าความโปรดปราน2เท่าเสียงหัวเราะ2เท่าผมป่าวประกาศถึงการทะลุทะลวงและสิ่งที่ดีทุกประการในชีวิตของคุณขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องที่รักอย่าลืมทุกวันมาฟังโอเคให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดช้าโล่มเต็มไปด้วยพระพรเต็มไปด้วยพระคุณเต็มไปด้วยความโปรดปรานครับในนามพระเยซูคริสต์อาเมน